สบายดี สบายดีตอนตีสี่ นั่งรถ ตีสี่กว่าๆหลับแล้วนะ กล้องหนาไปหลังเลยเอ้ยกล้องหลัง ไหนไม่สวยเลย มาดิ เกิดสมอตกโหลด มาหอดอ่าบกสตีสี่ รถมันออกไวไปหน่อยรอรุ่นเด้อว่าสิฮอดถึงบ้านจักโมงแล้วมื้อนี้ ตื่นแต่ตีสองครึ่ง ตีสองครึ่ง พอกับลูกนั่งข้างหน้าน้องน้ำ อืมหอกับลูกลูก ตื่นมากินข้าวเหนียวนะพี่เพิ่นอร่อยไหม อร่อยไหมข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว อืม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แม่น้ำเจ้า
สวย สวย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  นี่สะพานที่เขากำลังสร้าง
ถึงไหนแล้วเนี่ย รับพี่น้องง่วงนอนง่วงนอน อืม มองดูสิว่าถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วอ่ะ
อ่านไม่รู้
มันก็อ่านดูสิ
อ่านว่า อาร์ ที ไอ แทงไปเลย
จริง จะปลาสิหลายเนาะ นั่งหน้าพี่น้องมาเลยงานยานมานั่งข้างหน้าเลย โอ้โห
ไม่ บอกมันได้เยอะหนึ่ง
หมอกหรืออะไรเห็น
อืม
อุ้ยบ้านก็เจ้ายังมีหญ้าเนาะเฮ้ยใช่ไหม หญ้ายังสวยอยู่เนาะ
น้ำค้างมันลงมา
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยนั่นนะยังไม่แห้งแล้งเท่าไหร่
มาแล้วเมืองสุรินทร์เนาะ
ตอนนี้ต้นไม้เยอะอยู่
โอ้สวยจังเลยทำไมอยู่
อืม
อยู่บนมันเหมือนกับอยู่บนเขาเลยมัน
ใช่ หญ้าหญ้ายังเขียวอยู่พี่น้องเลยแบบเมืองค้างบอก
น้ำค้างลง
อืม
แม่
เนี่ยไม่ต้นไม้เนี่ย
เลยยโสเนาะ
แม่
จ้า
สีสวย
สวย
กระจกอะมองไปกระจกสีฟ้าน่ะ
อ่ะ อืม บ้านนาว่า จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านเขาเจ้ายังมีหญ้ามีหยังอยู่เนาะบ่แห้งแล้งเนาะ เกือบสิมัวตกรถเนาะเฮ้ย พี่น้องเอ้ยถ้ามาช้ากว่านั้นตกรถเพราะว่าให้ปกติรถเขาจะวิ่งถึงที่ห้านี่สงสัยไม่ค่อยมีมั้งเนาะ ใช่ไหม
อืม
สุวิ่งช่วงตีสามรถน่ะ วะทำไมเจ้าไม่ไปคันแรกวะ อ้าว เพิ่งจะมาถึงค่ะ ถ้าถ้าเจ้ามาช้ากว่านี้ตกรถนะ
เอาที่จริงมันมีตีสี่ไง
คนว่า ปกติตีสี่ตีห้าเริ่มรถเริ่มออกเนาะ
มารถเขาตีสามตีสามคันหนึ่งตีสามครึ่งคันหนึ่งแล้วก็ตีสี่คันหนึ่ง
อืม แล้วก็หมด
อืมสองคันเอาคันแรกออกไปแล้วบอก
ทีหลัง อืม
ที่ไปไปเถอะ
ทีหลังสงสัยต้องมาออกมาจากบ้านตีสองพี่น้อง ข้าวหรืออะไรนะ
อืม
ข้าวนาแซงเนาะ
นี่ นับรังวะ
อืมนี่หาดอกกระเจียวสนุกนะนี่
แม่ทำมี
อืมทำไมมีน่ะ
นี่ก็เห็นเขาเผาแล้วบ่
อืมอืม
มีไม่ต้องมีเลยเขาเผาแล้ว
โอ้ก็จะรถรถถนนจะทำถนนมากเลยใช่ไหม
จะเสร็จแล้วขยายถนนหลายทาง
นั่งข้างหน้าพี่น้องจะ ครั้งแรกด้วยค่ะ ไปนั่งจะโดนน้อยข้างหน้า
ก็ได้ของอุบลใช่ไหม
อืม
ที่ว่าน้ำมาวันนั้นนะ
อืม
มาสามคนนะยังไม่ได้มา
เพื่อน
มาข้างหน้าอีก
คอยดูเด้อพี่น้องในการเดินทางเขาสิใช้จักชั่วโมงเนาะ อ่าสิได้ฮอดอันด่านสะหวันนะเขตเฮา เฮานั่งรถตอนตีสี่แม่นบ่ลง
ไม่รู้ได้เลย
นั่งรถตอนตีสี่นะคะ ออกจากสุรินทร์ตีสี่ คอยดูว่าเราจะถึงด่านอ่าสะหวันนะเขตกี่โมงนะแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะมารับด้วย นะคะ กลับลาวแล้ว น้องน้ำว่าแสงนี่สวย ถึงลงหน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญแล้วจ้ะ อ่าพี่น้องเอ้
เช้าดูรถเต็มบุ๊บเลยโรงพยาบาล
ยลง อือหือ นี่ก็หน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญคนหลายแต่นะเฮ้ย
รถเขามานอนไหม
จ้ะ คนป่วยเนาะ
อืม
หาหามุมหาหมอ
ที่จอดรถ
อืม อืมพี่น้องใจได้ก็เขาอำนาจแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าจะถึงมุกดาหารกี่โมงนะจ๊ะ ค่ารถสี่สี่พ่อแม่ลูก พันสองกับหกบาท มีหกบาทด้วยนะ
อืม
พันสองกับหกบาท ใช่ ไปแล้วจ้า อืมหน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญ ชมบรรยากาศข้างทางก่อนเด้อพี่น้องจ้า หลวงลุงหลวงตาจะไปไหนเนี่ย ซุกซุกซุก วินใช่ไหมนี่ วินอำนาจ หน้าโรงพยาบาลไงวินไงเห็นไหมนะ
อืม
ถึงอำนาจแล้วจ้าบขสอำนาจ อำนาจ อำนาจเจริญ
เราจะไปลงที่ไหนไหม
มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารเหรอ
นะคะ
นี่ค่ะ
อืมตื่นเต้นไหมคะ ดีใจไหม ดีใจไหมจะได้ไปลาว ฮะ คิดถึงยันเหนียงไหม คิดถึง อ่า อืม อืมบขสอำนาจแล้วไปดูไป เรื่องนกท่าพี่น้อง เรื่องนกท่า นิคมคำสร้อย
ที่นั่นเป็นเมืองที่
รถ ลดความเร็ว นิคมคำสร้อยแล้วจ้า
อะไร แม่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 เออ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 ก้มก้มต่ำก้มต่ำก้ม สวัสดีจ้า
เจ้าปลูกผักอยู่หน้าเรือนเนาะ
หน้าบ้าน
ปลูกผักในหน้าบ้านจ้า
ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ แปดโมงแล้ว
แปดโมงเท่าไหร่ลูก
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สอง
ยังไงช้าง
สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ด สองแปด
มุกดาหาร
หนึ่ง ปีหนึ่งสองเดือนหนึ่งเดือนมกราคมสองเดือนกุมภาพันธ์สามเดือนมีนาคมสี่เดือนเมษายนห้าเดือนพฤษภาคมหกเดือนมิถุนายนเจ็ดเดือนกรกฎาคมแปดเดือนสิงหาคมเก้าเดือนกันยายนสิบ
หนองสูง มุกดาหารสะหวันนะเขต
โรงเรียนด้านคำน้อย
มุกดาหารสะหวันนะเขตจ้า
นอนอยนอย
ใกล้แล้วพี่น้องจ้า
นอยไหม
ใกล้ฮอดบขสแล้ว
น้อย น้อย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 
บขสมุกดาหารแล้ว รอรถออกพี่น้องเอ้ย รอรถออก
งานหมาไปเขตแล้ว
รถกำลังจะออกพี่น้องเอ้ย เตรียม
ยำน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 ำ
อืม สะหวันนะเขต ขอบคุณคุณยายคุณตาละลายเด้อเนาะให้ค่าขนมน้องเทนน้องน้ำมาจากฝรั่งเศสพุ่นเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มี เอฟ ซี มาทางน้องเทนน้องน้ำด้วยได้เงินค่าขนม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มี เอฟ ซี ที่นี่ด้วย
ฮะ
มี เอฟ ซี ที่นี่ด้วย
มี เอฟ ซี ที่นี่ด้วยน้องน้ำบอก
เค เอฟ ซี
<laughs> ตอนนี้อยู่บนรถแล้วพี่น้องเอ๋ย
ป่า
รอรถออกนะจ๊ะ
เย็นมากเลยแอร์
ข้ามแม่น้ำโขงจ้ะ น้ำแห้งเนาะใช่ไหม มันจะแห้งอ่ะ สะพาน จะยืนนอนเลยพี่น้องคนคนเต็ม สวรรค์เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ่าวร่อนมาหาบมาเนี่ย ขากระสอบเฮาบัดนี้ รอกระสอบเสื้อผ้าเราก่อนนะคะ ของอยู่ของกินเฮา โอ้ย เอาเด็กๆเนาะ บ่าวร่อนมาหาบพี่น้องเอ้ยน้องชายใหญ่มาหาบมาเนี่ย น้องชายใหญ่มาหาบ หน้าด่าน ตอนนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี หันหน้ามาหนึ่งสองสาม